่านผู้ชมมืมัอนี้พบก,กับซองวางบรนายสิเคยมืัอนี้สิแป้งโป้มพี่น้องโปม้มไฟบนเขาหรือว่ามันเป็นอะไรหรือว่ามัสนสดบ่เอาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าโป้มเขาเป็นอะไรหรือว่าเป็นน้ำใสไฟบ่ไปเลยพี่น้องเอาอันนี้คือโป้มพี่น้องภายลังที่เาแกะแล้วแหละแกะแล้วกวาดเซ็กเบิ่งบบบนี้เอากวาดเซ็กเบิง่ง เอากวาดเช็คเบิ่งกะบ่เป็นหยังโปมนี่นี่เฮาลองสุบสายไฟเข้าไฟมันเขาบาดนจักมันดังอยู่โปมนี่ดังแต่ว่าเฮาเปิดแต่เฮือนนี้เลยโปมบ่ดังบนีสงสัยว่ามันเป็นนําสายไฟพี่น้องเฮาสิต้องได้แลนสายไฟใหม่กวดเบิงสายไฟใหม่นี่โปมมันเป็นลักษณะนี้เป็นโปมรุ่น ผมเป็นรุ่นจุ้มพี่น้องมันอยู่นถึงเอ้ามีแต่ไปเบิ่องสายไฟพี่น้องเผืนอชาตบัดซองจะเป็นเจ้าสี่เด้อพี่น้องเด้อกะบอกว่ากันนี่แต่ว่ามันเป็นนตำตัวนี้บ่พี่น้องเลยสายไฟนี่แต่ว่าสายสายไฟตัวนี้นี่คือสี่บ่เป็นยังดอกนี่นี่ตัวนี้นี่บ่เป็นยัง่งสายตัวนี้กันสิเป็นเลยตัวนี้เพราะว่าสายตัวนี้ สายที่เขาต่อเสื่อมซือ่อๆนี่นี่มันไม่มีสายไฟเลยก็เลยเอาสายไฟอื่นมาใส่แะไรตัวนี้บางทีมันจะเป็นเนี่นี่สายตัวนี้เอาสิแกะเบื้องต้นทางพี่น้องมันเป็นอะไรแก็อ่าเบื้องยาวๆพี่น้องเลยนี่พรมกับพรมลุนีิเลยเพี่น้องสองเทือ่อนซ้เทือเ่อนละเห็ดเนี่ยโอ้อยากไร นี่น้ํามันบ่อยู่นี่นี่วันนี้เฮนอยู่อยู่แต่ว่าคืนนี้เลยน้ํมันออกสงสัยว่าท่อแตกบ่ทําไมวันนี้ก็ทอดเบิ่งแลนี่ก็สิได้แกะพี่น้องเอ้ยแกะแกอีกมื้อนี้ือว่ามันเดย้อนของเขานี่บ่อันนี้นี่เขาอันรุ่นจุมเด้เวลาเขาได้มันจะดันบัดนี้ บ่ได้บิดึกเข้าแป๊บบ่หรือมันถึกท่อมันจะแตกอันนี้ต้นป้ายใส่เห็ดเฮาก็จะบ่ฮู้พี่น้องเอาเบิ่งนํากันเลยพี่น้องเบิ่งเฮาสิแกะแต่ว่าบ่มีผู้สิถ่ายเฮาสิถ่ายอ่าบัดแกะแล้วลจงถ่ายให้เบิ่งด้พี่น้องเด้อขึ้นแล้วเห็นจุดมันมันแตกนี่มันแตกอยู่นี่นี่ๆๆ มันสิบปแจ็งคนดเด้อพี่น,น้องเด้อโทรศัพท์นี่ก็ได้นี่มันแตกอยู่จุดนี้นามันวัววงก็คืดแบ่น,นี้ยุ่งขนาดอู้ชอต้องได้ตัดพี่น้องเลยตัดเลยเห็นปวดทอนตัดมดนี่เมีมย่างมดอยูน่นี่โอ้ยมันเสียวเต่มมาทอน นี่ดังไฟเผาท่อพี่น้องเห็นเอาเช็ดขอดโตมันนี่นี่มันจะมืดเล่มหนึ่งเดล่นสองเดลยโทรศัพท์มันบเป็นเหลืองนะจะบใจเลนี่นี่ลมพัดกระเพาะร่มพี่น้องเอ้ยล่มขนาดที่บ้านเฮ่านี้ต้องใส่แพทย์ปากเลยพี่น้องได้ไม่ใส่ไม่ได้ท่าเก้าในก็ลยันติดมือนี่นี่ต้องใส่เล่มน,น,น,นี้ โอ้สมองอ่อนทนไนะทนไทว,นนว้เนี่ยกระท้าโอ้เก่าเนี่ยสมองอ่อนนี่ยอง่อนี่เก่ายากไร้ไปแล้วเว้ยเก้าบุพเพกัญญาท่อบุพเพกัญญาเขามันอยู่ใกล้าจากตัวเมืองเลย ช่องลักพอแเลน่นอันนี้เอ้ยสิบสองทีนเนอะสิบสองกิโลเมตรอือใส่แบบสุกเซินี่นเนงะใส่สุกเซินนี่ยมันุกเซินกันแ้นนี้แล้ว เขาเผามันเขาเขามึมีเงินได้พี่น้องเอยสื่อข้อต่อ เดี่บวมีเอาไนอปนะสุกแล้วมันโอเคเลยโอเคเฮ้ย <c oughs> นี่แหละตอมเปลือดใช่ว่า นายปัจจุบ,บันกำลังตอ่อทอต่อ,ตตอเร่โต่อตเอาคเเตเฮ็ดเร่น,นี้เอาบุมีม่อคตอ่อยตลาดกำลังไกลลายเฮ็ดนี้เอาปรีปรีปรีลายอลใช่อแล้ว

ปอ,ปองสิบพันสิบพันสิบห้าบอกคือสิบห้าพันน้อยเอา,ต,ต,อาอเตัวนี้ต่อสั้นี่นี่เออตัวนี้ต่อสั้นใช้กาวลมก็ลมไมอเตอรอนเอยมนันนี่ทางหน้าวทางลม ส่องไก่ือซีมันปมเฮาจนสิเก่าห้าหกเดือนพี่น้องเบิ่งแต่เดือนเจ็ดเจ็ดแปดเก่าสิบเอ็ดสิบสองหกเดือนเฮารถมามีแต่มันตายสุดท้ายเลยสายไฟมันมันขาด เอาเลยบวกกวดกาบึงบวกกวดสุดท้ายเลยบ่เป็นยังโฟมเป็นน้ำสายไฟ,ไฟีพอแล้วพอแล้วทีมงานมาช่วยเจ้งว่า

ดูวัติดนี่โอ้ท่อบางดีรอบเนอะเอยมันบางเ่ช่องแค่เล็นี่ ใ่ลยก็ปอยใส่แลวก็ปอยใส่นอยเน่อยะน่อยนน่อยหน่อยมลงอ๋อเห็นอนี้หรหวิธีก็บอกเลยเด้อที่มันง่ายกว่า เจ้าเลยพี่น้อวเอ้ยยันสิฮะ Ik ben erin, ja, te kijken. O, o, o. de soepel. Hij heeft de soepel. Hij de ทนงานเป็นมาเฮ็ดสวยแตกอีกบุจักใส่ใส่ใส่้านหนึ่งบ่น้ำมันลงบ่นี่ขนาดทดสอบเบิง์ขนาดม,มันลงเลยมันโอเคขนาดมันลงเลยนี่โอ้ย้นขนาดเลย ไไอ๋อใช่เรียบร้อยพี่เ้องเรียบร้อยเรียบร้อยเ็กบึงทอ่อมันึ่ทอยลุมนี่กระแทกพี่เนาะถอ,อ,อสองบอลสามบอลเสดแป้งเลย ເຮົາມ so okay. ີແຕ່ເບິ່ງຢູ່ປາຍທາງພີ່ນ້ອງຕົ້ນທາງບໍ່ນ້ຳຊິອອກຫຼືບໍ່ຕ້ອງຊິໄປເປີດເບິ່ງຢູ່ຫັ້ນເນາໃລັງທີ່ເຮົແຕ່ງແວນ້ກະມາບິ່ງປີດເບິ່ງບນ່ນ້ຳຊອບດດ น้าาออกพี่น้องเนยบ่มีน้ําพิ่นี่มักน,น้ํนาจนบ,บ่ดอกพี่น้องเอ้ยกายนี่อาใน้ําตลอดอยู่นี่น้ําเอ้อมนี้ก็ปิดคลิปพี่น้องอะ ขบกกันไหมลิปต่อไปขอบอกขอบใจ FC ทุกคนที่ติดตามชมว่าว่าทางภายในต่างประเทศเอาคลิปนี้กับเมื่อเทียบีน่น้อง